ลำไยไหทองคำอวดโฉมในงานครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีพุ่มพวงดวงจันทร์เรียกว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักลำไยไหทองคำนักร้องลูกทุ่งที่กำลังมาแรงสุดๆโดยบทเพลงที่ทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตกนั่นก็คือผู้สาวขาเลาะต้องบอกเลยว่ามาถึงแล้วกับงานครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีการเสียชีวิตของพุ่มพวงดวงจันทร์ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนซึ่งงานจัดระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มิถุนายน รวม เจ็ด วัน เจ็ด คืนศิลปินคนดังแห่เข้าไปกราบไหว้กันเพียบและล่าสุดนักร้องลูกทุ่งดังอย่างลำไยไหทองคำก็ได้อวดลุคสะกดทุกสายตาในงานครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งงานนี้ประจักษ์ชัยก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าลำไยวัดทับกระดานสุพรรณบุรีและยูกิวัดภาษีเอกมัยงานแม่พึ่งพุ่มพวงปีที่ สามสิบเอ็ด แอดไหทองคำมาทุกปี ลำไยร่วมรำลึก สามสิบเอ็ด ปีงานแม่พึ่งทุกปีและทุกปีขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ